ครับผมเรื่องการบริการขอให้เป็นหัวใจสำคัญหลักครับผม อันนี้ผมขอข้ามไปขั้นตอนการทำเลยนะครับ มาทำความรู้จักกับกาแฟนะครับผม กาแฟครับตระกูลของกาแฟครับ 99% ครับเป็นกาแฟที่ผลิตจากทั่วโลกคือชนิด Coffea Arabica ครับจริงๆแล้วถ้าผมสอนน้องๆนะครับจะสอนแค่ว่ามีอาราบิก้าและโรบัสต้าแต่ว่าอันนี้อาจจะทำไว้เจาะลึกหน่อยนะครับการสอนก็คือสอนเทคนิคแบบ เร็วๆเพียวๆเรียนรู้ไวเพื่อการทำงานที่ฉับไวครับก็คือจะมีอยู่2ตัวครับมีโรบัสต้าและอาราบิก้าครับ อาราบิก้าครับก็คือกาแฟที่สูง มากกว่าน้ำทะเล 1,000 เมตรขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ครับจะมีเขาเรียกว่ามีคาเฟอีนที่ต่ำน้ำตาลสูงไขมัน สูงแล้วก็กรด body กลางปานกลางจะมีความติดเปรี้ยวหน่อยไม่ได้เข้มมากครับ ส่วน โรบัสต้าครับก็คือกาแฟที่พบบ่อยในประเทศไทยเราพบเยอะไม่พบบ่อยครับ ก็คือจะมีความหนักแน่นครับอันนี้ดูจากเมล็ดทรงเมล็ดนะครับต่ำกว่า 200 ถึง 800 เมตรครับเหนือน้ำทะเลนะครับผมตัวนี้จะ full body ครับ ที่ร้านจะเรียกว่าคั่วเข้มครับอาจารย์ก็คือจะใช้ เมล็ดโรบัสต้า blend จะมีของ อุดรแล้วก็เป็นของฝั่งทางเหนือครับ blend กันครับผม เมล็ดกาแฟที่สามารถทำไมถึงปลูกที่ พื้นต่ำได้เพราะว่าตัวนี้มันคาเฟอีนสูงแมลงไม่ค่อยชอบครับการดูแลรักษามันเลยง่าย ส่วนตัวนี้มันจะมีความ fruity มีความหอมหวานของผลเชอร์รี่ กาแฟคือเบอร์รี่ชนิดหนึ่งนะครับเป็นผลไม้มีเปลือกมันจะมีความหอมหวาน อันนี้ เขาเรียกว่าแมลงจะชอบครับ ก็เลยแพงกว่า ตัวอาราบิก้าจะแพงกว่าโรบัสต้าครับหลายเท่าตัวครับ กาแฟตามรสนิยมครับนิยมแบบไหนทานแบบนั้นฮะอย่างอาจารย์ผมชอบเอสเปรสโซ่ก็ทานเอสเปรสโซ่ช็อตเพียวครับอย่างเฮียฟาร์มเป็นอเมริกาโน่ไม่ทานนมเลยครับอย่างพี่แก้มก็จะเป็นกาแฟนมครับข้างหลังมานี่ จะอ้วนหน่อยนะครับนี่คือความกาแฟที่แต่ละบุคคลชอบครับก็คือสอนให้รู้ว่าอย่างกาแฟจะมีหลายแบบกาแฟเพียวกาแฟนมกาแฟผสมครับ กาแฟ นมก็จะมีหลายแบบแยกออกมาอีกครับนมจะต่างกัน กาแฟนมมันจะมีอยู่ บางปานกลางและหนามากครับตัวบางเรียกว่า flat white ก็คือจะมีความหนาของตัวฟองนมน้อยมากครับ มาต่อเป็นที่ลาเต้ ลาเต้จะมีความหนาของฟองนมระดับกลาง ก็คือเวลาเขาเทลาเต้อาร์ตจะมีความพลิ้วของสายนมครับ แล้วมาที่คาปูครับ คาปูชิโน่จะเป็นกาแฟที่มีความหนาของนมเยอะเวลากินจะเหมือนมีหนวดหนวดติด คนที่มีหนวดจะมีฟองขาวๆติดครับ จะประมาณนี้ครับผม แล้วก็มีอเมริกาโน่กาแฟผสมน้ำครับ แล้วก็เป็นอัฟโฟกาโต้ก็คือกาแฟเป็นช็อตราดกับ ไอศครีมครับผม